สนับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาแดกปาโต้ ปลาแดกดี ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกปรุงสุก แซ่บสะอาด ถูกหลักอนามัย กานัวนัว แต่ท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านสีฐานเหนือ เอ่อแอดมินเองก็สิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิงแถวแคมของเด้อไปย่างดินย่างเลาะดิน ขี่รถดินว่าซั่นซะแถวแคมของแคมของเบิ่งบรรยากาศ อยู่แคมของนี่ก็ดีแบบหนึงนะท่านผู้ชมมันเบิ่งเนี่ยมันแบบว่ามันปลอดโปร่งมันกว้างมันไกลมันนั่นเห็นได้แบบว่าสบายใจอะนะ <laughs> เออแอดมินก็มักนะจุดแคมของนี่ที่เพิ่นบ่ให้ไปเบื้องขวามือเด้อไปได้แต่เบื้องซ้ายมือก็ระมัดระวังกันตืมโอ้สว่างเสวยคักแบบนี้แหละอ่าจังหวัดตากก็มาอ่าท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็อยู่ทางเบื้องแคมแม่น้ำคองแถวนี้ก็ปลอดโปร่งดีตอนกลางเว็นนี่คนบ่หลายถ้าตอนกลางคืนน่ะคนหลายตอนนี้ก็แบบปลอดโปร่งสงบดีเบิ่งภาพบรรยากาศแคมแม่น้ำคองคักสุดเอ้าสีเชียงใหม่เห็นบ่แม่น้ำคองมันจะอ่าอยู่จุดเขตนี่นะมันจะมีอยู่แต่เฉพาะฝั่งนั้นหลายเด้อ่ามาฝั่งลาวเฮานี่นี่มันเป็นดอนนี่เด้เป็นดอนกลางหาดทรายแล้วก็หญ้าขึ้นหญ้านี่ก็เวลาน้ำมันขึ้นขึ้นมาแล้วก็เพิ่นก็ตายน้ำบกไปแล้วเพิ่นก็ เกิดขึ้นใหม่ซี้แหละ เอ้า จอบเบิ่งสีเชียงใหม่ <laughs> มาฮอดจุดหนึ่งเราก็จะเปลี่ยน แม่นไผอยู่สีเชียงใหม่ติดตามช่องนี้แหม มีบ่จักคนหนึ่ง <laughs> เขตนี้น้ำคองจะกว้างออกเด้อท่านผู้ชม เขตนี้น้ำคองจะกว้างออก ถือว่าฝั่งเรานี่มันแทบจะบ่มีน้ำเลย แต่ว่ามันจะไปมีอยู่แถวพู้นแถวหลักสี่หลักห้าไปพู้น อ่า ตาฝั่งเจือนท่านผู้ชมเห็น เห็นตาฝั่งเจือนกว้างอยู่ตอนนั้น เป็นขาวๆใหญ่ๆหลังคาสีแดงน่ะแม่นจุดฝั่งลาวแม่นนครหลวง Vientiane ส่วนว่าโค้งบ่อนเห็นเป็นดอนนี่แม่น อ่า แม่นแม่นอันน่ะฝั่งสีเชียงใหม่ นี่ที่เห็นสีแดงนี่เพราะว่าน้ำคลองมันไหลโค้งเด้ มันได้เฮ็ดให้เห็นทางตัดบ้านเราเห็นบ่นี่ เออ แถวนี้หลักสี่แล้วนี่นะแถวหลักสี่ อืม อยู่นี่แม่น อยู่นี่แม่นบ่อนเขาเจ้าขี่ม้านี่ ดอนจัน หาดดอนจัน อ่า มีคนเข้าไปดินในหั้นนะ อ่า ไปต่อไปต่อกลับมาคืนได้จั่งใด อ่า บ่อนนี้บ่อน บ่อน บ่อนขี่ม้าเด้อบ่อนนี้ บ่อนขี่ม้า ผู้คนก็ไผอยากขี่ม้า แอบลูกแอบหลานขี่ม้าอยู่นี้ แล้วก็เราก็จะมาเห็นอยู่นี้ อันนี้แม่นที่เห็นอยู่นี่ ที่เห็นอยู่นั่นแม่น อ เป็นอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่าแคมคอง แล้วก็ต่อมาอีกเนี่ยแม่นเป็นโรงแรมอันนี้นะแลนด์มาร์คโรงแรมแลนด์มาร์คเฮาอยู่ไกลเติบเด้นี่เฮาอยู่ไกลเติบเด้อเฮาอยู่พี่แถวอ่าตึกอาคาร เอ็ม อาร์ ซี ตอนนี้ฮะอ่าตัวที่เห็นขึ้นมาอีกนี่ตัวนี้นี่แม่นเป็นตึกกำลังก่อสร้างใหม่ก็จะเป็นอ่าทางคอนโดมิเนียมโรงแรมอิหยังนี่แหละอ่าเห็นบ่โผล่ขึ้นใหม่เกิดขึ้นใหม่เฮาเฮาเฮาถ่ายคลิปอยู่เบื้องนี้เฮาจะบ่เห็นอ่าตัวที่แถวทางอันน่ะหนองจันเด้อเพราะว่าเพราะว่าแคมแม่น้ำคองมันบังหั้นนะมันบังมานี่ตึกตึกตัวนี้มันตึกอันน่ะบริษัทไฟฟ้าลาวนี่นะอ่าแล้วก็มีอาเซียนวิลล่าที่เห็นอ่านี่ก็แม่นดอนจันพาเหรดอ่า Vientiane นิวเวิลด์แคมของท่าวัดจันทน์เอ้าก็สิประมาณนี้ล่ะท่านผู้ชมเขตเบื้องนี้ส่วนจุดเขตเบื้องนี้เราบ่ค่อยเห็นหยังหลายเพราะว่ามันบังอ่าบังต้นไม้นี่โอ้ฝนนี่เป็นครึ้มๆอยู่ฝนสิตกสิตกก็บ่ตกเป็นแนวใดวะอ่าบังแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่แถวจุดใหม่กันเติมตอนนี้เวลาหนึ่งโมงเที่ยงเด้อท่านผู้ชมเราก็จะบ่ค่อยเห็นผู้คนหลายเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ่าอันนี้มันนี่มันตึก เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ซี เป็นตึกอันน่ะเกี่ยวกับองค์การกลุ่มแม่น้ำคองนี่แหละอ้าวส่วนโรงแรมนี่เบิ่งดูเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้เอ้กะเออเพิ่นกำลังใส่อ่าประตูปองเอี่ยมเด้อท่านผู้ชมใส่กระจกปองเอี่ยมอ่าเบิ่งเอ้ตัวนี้สร้างแล้วนี่ก็โอ้ก็เป็นสีสันแค่แม่น้ำคองอีกเด้ถือว่าใหญ่เด้นี่ อืม ตอนกลางคืนพุ่นแหละคือคืนดีเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็ กายผ่านมา เก็บเอาภาพมาให้เบิ่ง อ่าขนาดว่าตอนเที่ยงนี่นี่หนึ่งโมงเลยเด้นี่ท่านผู้ชมเอ้ยก็ยังมีแบบว่า อ่า ต่างประเทศมาแล่นออกกำลังกายเห็นไหมความว่าเขาเจ้ารักษาสุขภาพเขา เออ อืม ตัวนี้แหละเฮาซูมมาเห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ ต่างประเทศก็มา ออกกำลังกาย เป็นสวนเลยเนาะโอ้สวนเขียวงามดีเลยแต่ว่ายามนี้ยามฝนนี่อย่ามียุงเลยเด้อ นะ สาธุเจ้าอนุวงศ์สาธุ บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง จุดนี้แหละเนาะเคยแบบอันนะ ตามโครงการนี่ใหญ่เลย แต่ว่าสร้างแท้นี่ก็ยังบ่ทันเห็นอิหยังหลายนะ สะออนดอกจานเนาะ โอ้น้ำคลองแม่นส่วนใหญ่แม่นอยู่ฝั่งนั่นนะครับน้ำคลองนี่ พวกน้ำนี่มันอยู่ฝั่งฝั่งนั้นส่วนว่าเป็นหาดเป็นทรายนี่แม่นฝั่งเฮา มาจุดแบบนี้นับตั้งแต่หลักสี่ไปพี่เนาะจะแม่นจะแม่นไปแบบว่าอันน่ะ เพิ่นนำมานะจังมาถึง โอเคแอดมินก็สิบ่ไปพุ่นละท่านผู้ชมออกมาทางนี้ เล็กๆน้อยๆก็ สิขอจบคลิปเพราะว่า แอดมินเองก็สิไป หาเลาะกินข้าวกินน้ำก่อนมานี่ <laughs> อืม สะอ่อนแต่ว่า ตอนดินตอนหญ้านี่แม่นเพิ่นเอาทรายแล้วนี่มาถม ดอนนี่ถมหาดนี่ ขึ้นมาสูงส่ำนี้ แต่ว่ารอท่าการปลูกสร้าง อ่ะตอนนี้ก็เป็นดินเปล่าว่างเฮ็ดบ่จังซี่ล่ะท่านผู้ชมคันเฮาหากสัมปทานน่ะนะคันบ่คันว่าบ่สร้างหยังก็เป็นดินคือเก่าคันสร้างแล้วจังค่อยเกิดผลประโยชน์ได้นี่คือความจริงเด้อที่เอามาเว้ากันหั้นนะฉะนั้น อ่าแอดมินว่าการสัมปทานตอนดินบ่แม่นว่าเป็นสิ่งที่บ่ดีนะดีนะเพราะว่าเงินมันออกมาจากอ่าการหานี่แหละออกมาจากอันอันนั้นอันนี้คันบ่มีบ่อนหาบ่อนสร้างมันก็บ่มีเงินก็จักสิว่าแนวใดเนาะคันว่าบ่มีเงินก็สิไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองได้จั่งใดมันก็ทุกอย่างก็คือเงินอ้าวโอเคพุ่นน่ะอยู่เทิงฟุตบาทพุ่นก็เต็มนะ <laughs> อ่าขอบใจท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่สบายดี
ขอบใจที่ท่านเข้ามารับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกด Subscribe ให้ฮอด หนึ่งแสน ซับนำเขาไวๆแหน่เด้อ